มา unbox ชุดนาจากันค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณชุดนะคะ ที่ว่าเขาเลือกเราไหมเราทำเชกีให้เขา แกฉันเขินมากฉันดีใจมากค่ะนะ ของแถมเล็กๆน้อยๆค่ะอุ้ยเขาดูใส่ใจมากแกแกดูดิ น้อง อะไรนะป๊อปป๊อปปูหลีน่ารักมากอ่ะ แกดูดิ ขอบคุณสำหรับของแถมด้วยนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อนะคะทุกคน นี่คือชุดที่เขาให้เรามาถ่ายเชกีให้เขานั่นเองค่ะ ปึ๊บ เวลาราคาเขาส่งตัวเน็ตแบบนี้มานะคะ ที่ติดมากับวิกเพแนะนำว่าไม่ต้องเอาออกนะ เพราะมันเอาไว้ทำให้วิกมันอยู่ทรงนะคะ ไปหาในกลุ่มผมก่อน ฉันหาในกลุ่มผมไม่เจอแต่ฉันเจอสิ่งนี้อ่า แบบนี้ อ่ะใส่ออกมาแล้วก็ดูเหมือนนักกีฬาว่ายน้ำทันทีนะคะเราลองใส่ดูเฮ้ยแต่วิกคือนิ่มนะใหม่นิ่ม <laughs> แกฉันใส่วิกออกมาแล้วฉันรู้สึกแบบฉันเหมือนจินตลา แล้วประเด็นคือแต่งคอร์สคนเดียวด้วยไง ผมไม่รู้แล้วผมจะติดยังไง ต่อมาจะไปดูที่พ็อปกันอุ้ยพ็อปสวย งานละเอียดเด้อแกดูสิ เออ มันดูดีกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยนะคะมันเป็นของที่ขอ ปุ๊บอ่า ดูฉลาดแล้วจะเป็นที่ใส่นี้นะคะ แล้วก็ของแข็ง ผิดพลาดทางเทคนิคเมื่อกี้มันกระแทกปากพา มีเก่งๆแล้วหนึ่ง เก่งๆค่ะเขามีเสื้อซับให้เราด้วยนะคะสำหรับใครเป็นผู้หญิงนี่ก็สามารถใส่ได้นะคะ เพราะเขามีเสื้อซับให้แบบนี้นะคะ เป็นเสื้อสีแดงของนาจานะคะ ซึ่งงงมากเพราะร่างโตแล้วเสื้อขาดแล้วลายเสื้อไปไหนหมดก็ไม่รู้อ่ะนี่ก็จะเป็นตัวเสื้อนะคะ จะมีความแบบว่าตรงผ้าสีทองเขาจะมีความวิงวิงนะคะ แล้วก็เป็นงานสกรีนลายค่ะ ข้างในเป็นซับในอย่างดีนะ เฮ้ยมันดูดีมากทุกคน เสื้อนี่คือตะเล็กตะน้อยมากพุงฉันอยู่นี่นะคะนี่คือเสื้อ เสื้อคือไม่สมดุลกับฉันเลยวะ นี่เพจจะมา makeup look นะคะ เป็นนาจากันค่ะ ลองพื้นสักนิดนึง วันนี้ขอบางๆพอนะคะ โอ้ย กบรอยสิวนิดนึง จริงๆมันควรจะลงตอนที่เรากำลังลงรองพื้นนะคะ แต่ว่า เพไม่ทันเลยมาสอนแต่งหน้านาจายังไงให้ตาไม่ดำเหมือนกับคนติดยานะแล้วค่อยๆเบนเบนเบนเข้าไปจะไม่เหวี่ยงหางตานะคะ เราจะทำเป็นภูเขาก็ดึงหนังตาลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ภูเขาข้างในจะลงเป็นสีเข้มต่อนะคะบล็อกด้านล่างให้มีความแบบว่า เออ ไล่สีละครที่คิ้วไม่ได้แบบอะไรมากอ่ะเขียนคิ้วลงก็แล้วกันเขียนคิ้วโค้งใต้ตานิดนึงนะคะ ใช้สีดำเมื่อกี้แหละเขียนใต้ตานิดนึงให้เป็นเส้นขอบตานะคะแบบเวลาเราเห็นคนอินเดียแต่งตานะคือตานาจาเวอร์ชั่นที่เป็น เด็กนะคะเขาค่อนข้างที่จะตาโตเขียนเส้นตาขึ้นมานิดนึง ฟึบ ไฮไลท์จมูกนะคะ อ่ะดูมีความเป็นแบบว่าเป็นนาจาค่ะนะคะ ตรงบริเวณปลายจมูกนั่นเองค่ะมาปุ๊บปลายจมูกหน่อยนะคะ อันนี้ไม่ได้เลยค่ะ มันแดงไปค่ะคุณผู้ชม พี่เพขอไปแก้ก่อน และเดี๋ยวจะกลับมา unbox ให้ดูนะจ๊ะ